แม่ล่าสุดเตือนคนอื่นแต่ตัวเองโดนเอง
โดนเออโดนซะแล้ว
อ๋อ
แจ้งหน่อยค่ะมันเกิดอะไรยังไง่
ล่าสุดเลย ใช
ขึ้นพี่แคนดี้
ก็คือจริงๆก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเตือนคนอื่นก็คือเราเราเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะแล้วก็มีคนมาปลอมเฟซเราไปหลอกลูกค้าเรานะคะให้โอนตังซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนเป็นคนแบบถูกกระทำเราก็เลยแจ้งความหรืออะไรไม่ได้อุ้ยจังหวะเลยเพิ่งจะเตือนคนอื่นหยกๆว่าก่อนจะโอนน่ะต้องเช็คให้ดีๆเจอเองโดนเองเพราะเราก็เป็นเป็นนักช็อปเหมือนกันนอกจากเป็นแม่ค้าแล้วทีเนี้ยก็ก็กลายเป็นว่าเอ๊ะเราเหมือนว่าเราเช็คดีทุกครั้งแต่เหมือนวันนั้นอารมณ์อะไรยังไงสักอย่างไม่ได้เช็คอะไรอ่ะโอนตังไป แล้วเรามาเอะใจตรงที่เขาส่งของมาให้เราเยอะจนจนแล้วราคามันถูกจนน่าตกใจเราก็เลย ลองเข้าไปเช็คชื่อเขาดูปรากฏว่าอ้าวขึ้นเลย ชื่อชื่อแบบเอ้ยขึ้นชื่อขึ้นนามสกุลขึ้นบอกว่าคนนี้เป็นบุคคลที่แบบอันตรายนะฉ้อโกงมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยประคองเขานิดนึงแบบประมาณเอออยากได้อีกส่งมาให้อีกหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งมาบอกว่าเออขอส่งเบอร์บัญชีมาให้หน่อยชื่ออะไรอะไรเงี้ยเขาก็ส่งมาให้ปรากฏว่าเราเลยบอกว่าตกลงคุณคือมิจฉาชีพใช่ไหม แล้วเราก็เลยบอกออกตัวคือตอนซื้อเราใช้ account คนอื่น account อื่นนะคะแต่พอตอนบอกตัวเองว่าเออ พี่แคนดี้รากแก่นนะเขาก็ตกใจเลยเขาก็ตกใจแล้วเราก็เขาก็บอกเฮ้ยพี่อย่าไปออกข่าวอย่าไปออกสื่อนะเขากลัวมากอะไรเงี้ยเราก็บอกอ๋อไม่ออกหรอกจ้าพี่เก็บไว้คนเดียวเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่บอกใครเลย เราต้องคนที่นี่ต้องเก็บเงียบไว้นะคะเราจะไม่รู้ชื่อเขาเราจะไม่รู้นามสกุลเขานะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเหมือนเอ่อเขาอ้างว่าเขายังมีลูกเล็กๆอยู่นะคะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาไม่มีที่ยืนในสังคมเราก็เลยถามเขาว่าแล้วสิ่งที่คุณทำกับคนอื่นไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อ่ะคุณไม่สงสารเขาหรอเรายังโชคดีตรงที่สุดท้ายเขาก็โอนเงินคืนกลับมาหมดค่ะด้วยความกลัวเราก็เลยโอเครักษาสัจจะโดยการที่โอเคเราไม่บอกใคร
แต่จริงโดนไปเยอะไหมคะพี่แบบว่าที่เราโอนไปอ่ะ
มันเป็นเพจใหม่เหรอครับ
จริงๆมันก็ ตัวเลขมันก็เป็นประมาณหมื่นห้าก็ไม่ไม่ไม่ได้เยอะแต่ก็เยอะนะ
เยอะในฐานะ
ก็เยอะมากในในตัวเลขเพราะว่าเราเห็นว่าคนที่โดนส่วนมากส่วนมากก็คือจะเป็นโดนจำนวนน้อยๆแต่รวมกันแล้วเนี่ยเขาได้ไปก็หลายแสนแล้วนะคะเหมือนเหมือนตอนที่เพจแคนดี้โดนเนี่ยโดนคนละ สองพัน พัน สองพัน สามพัน สี่พัน รวมกันอ้าวตายละเป็นแสน ซึ่งเราตรงนั้นเนี่ยเราเราก็ไม่รู้จะดำเนินการอย่างไรก็ต้องให้เจ้าทุกข์เนี่ยเขาไปแจ้งความหรืออะไรนี่คือจุดที่มิจฉาชีพเขามองว่าเจ้าทุกข์ส่วนมากจะปล่อยผ่านเพราะว่ายอดมันน้อย ห้าร้อยมั่งพันหนึ่งมั่งก็ปล่อยผ่านมันก็เลยกลายเป็นนิสัยของเขาอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้พอเราเจอกับตัวเราก็ได้อบรมเข้าไปนิดนึงซึ่งถามว่าเขาทำเป็นอาชีพขนาดนี้เขาคงไม่ฟังเราหรอกตอนนี้เขาอาจจะนั่งยิ้มอยู่ก็ได้เออฉันก็ทำอีกอยู่ดีอะไรเงี้ยก็ก็ได้แต่ฝากทุกคนให้ระวัง อันนี้เจอเข้ากับตัวเลยจังๆเลยนะคะก่อนจะโอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเช็คเช็คให้ดีจริงๆมันเช็คง่ายมากเราจะมีชื่ออยู่ก่อนที่เราจะ เอ้ยโอนไปเนี่ยลองเช็คชื่อคนนี้สิว่าเขาอยู่ในบัญชีดำหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือหรือขอบัตรประชาชนเข้ามาอะไรยังไงมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบพี่เคนดี้ได้ได้บอกคนรอบข้างไหมครับว่าอย่าไปใช้บริการอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
บอกค่ะคือเขาเป็นบุคคลธรรมดาเลยแต่เขาอะใช้ชื่อปลอมนะคะเข้ามาหลอกขายของซึ่งเราก็เป็นนักช็อปคนหนึ่งเขาเข้ามาในกลุ่มขายของ เรามาเช็คไม่ดีเอง แล้วเขาก็ทำอย่างนี้มาตลอด แล้วเขาก็อ่ะพอจะพอได้เงินจากอีกคนเขาก็เปลี่ยนชื่อละไปเอาเงินจากคนอื่นมา ซึ่งก็มีหลายคนบอกเอ้ย คนเนี้ยเขาก็โดนเหมือนกัน ก็มีคนที่ที่ที่โดนนะคะมาคุยกันอะไรเงี้ย
เออ
นี่
แสดงว่าเรายังมีความสงสารอยู่ใช่ไหมถึงไม่แจ้งความ
เขาโอนเงินเราคืนหมดแล้วอะ
อืม
เราก็เลยตรงเนี้ยตอนแรกเราก็บอกเขาเราบอกไม่ต้องโอนคืนมานะ
เออ
เออไม่ต้องโอนคืนมาพอดีว่าตอนแรกอะเขาบอกเอาเบอร์บัญชีมาอะไรเงี้ยเขาก็โอนคืนมาครึ่งนึงแล้วบอกเอ้ยที่เหลือไม่ต้องโอนแล้วนะเก็บไว้อย่างนั้นแหละ
ค่ะ
เราจะได้ทำอะไรต่อได้แต่ปรากฏว่าเขาโอนคืนมาหมดคือในด้านกฎหมายก็คือโอนคืนหมดแล้ว
เออ
อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยใช้วิธีการโอเคงั้นเราก็อยู่เงียบๆอันนี้เราก็ไม่ได้บอกใครนะน้องถามพี่เองนะ
อืม <laughs> พี่แคนดี้ กรณีเนี้ยแบบเราเจ็บใจไหมเหมือนแบบเสียรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ตอนแรกแบบอึ้งเฮ้ยตายแล้วอาทิตย์ที่แล้วเราเพิ่งเตือนไอ้อาทิตย์นี้
เออ
ตายละโง่เองละ
โดน
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออขนาดเราว่าระวังแล้วอะเพราะทุกทีจะเช็คหนักมากก่อนจะโอนตังยังโดนได้อะไรอย่างเงี้ยนั่นแสดงว่าคนอื่นก็ต้องโดนมาไม่รู้เท่าไหร่มันก็เป็นช่องทางของมิจฉาชีพสุดๆแล้วเราเป็นทั้งแม่ค้าเองด้วยทั้งเป็นคนซื้อเองด้วยโดนสองต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
พอเราเตือนเป็นอุทาหรณ์มีเหยื่อคนอื่นแบบมาคอมเมนต์เคสเนี้ยเคสเดียวพี่แคนดี้มีบ้างไหม
มีค่ะแล้วก็มีคนมาฝากเคสด้วยเหมือนประมาณว่าฝากคนนี้ด้วยชื่อนี้ด้วยชื่อนี้ด้วยอะไรเงี้ยให้เราให้เราช่วยบอกต่อแต่สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวก็คือแค่บอกต่อให้ทุกคนระวังเพราะมิจฉาชีพใช้ช่องทางตรงนี้เยอะมากเยอะแบบมันเก็บเล็กผสมน้อยค่ะ
เยอะเลย
เออ
ตั้งตัวได้แล้วบ้างป่ะเนี้ยซื้อบ้านซื้อรถเลี้ยงลูกน้อยลูกน้อยเขาบอกเขามีลูกน้อย
ก็คือพี่แคนดี้เองก็ยืนยันว่าจะไม่เอาความไม่ไม่แจ้งไม่ทำอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมครับ
เอ่อตอนนี้ปรึกษาทนายอยู่นะคะเพราะมันมีสองเคสละก็คือมันเป็นเคสที่ซึ่งอย่างที่เราบอกว่าเขารู้อะเขารู้ข้อบทกฎหมายเขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราบอกขนาดนี้เขาอาจจะยิ้มก็ได้ว่าทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแต่มันก็ไม่แน่นะมันก็อาจจะทำได้ก็ได้นะคะก็คงต้องรอดูต่อไปคือถามจริงไม่อยากปล่อยผ่าน
อืม
ถึงแม้จะได้เงินคืนมาหมดแล้วก็ตามแต่ก็สงสารเห็นใจคนอื่นนะเงินเอาพูดตรงๆหมื่นห้าเราสะดุ้งเหมือนกันนะ
เออ
ไม่น้อยนะทำงานทั้งเดือนนะกว่าจะได้เงินขนาดนี้โอ้แล้วมาเอาของเราไปแต่ความโชคดีก็คือเขาก็โอนเงินกลับเรามาหมดแล้วร้องขอความเห็นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะเบาๆหน่อยก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ต่อว่าไม่ได้อะไรก็โพสเตือนคนอื่นเท่านั้นเอง